แล้วครับ หลังจากที่เราแก้ไข ล้อหน้า แล้วก็ เครื่อง เมื่อกี้มันดับก็ยังไม่รู้ว่าเป็นเพราะอะไร <laughs> เร่งไว้นี่กะไม่ดับแน่ใช่ไหมครับ
แน่นอนกลัวดับกลัวดับ
<laughs> เอาวางเลยลองแท็กซี่ก่อน
ไม่ต้องทีม ปล่อยมือได้เลย
โอ้ จับฝีมือ ไม่ต้องทีมสักติ๊ก
elevator เยอะไป เร่งสุดไป โอ้โหนี่สุดเลยเนี่ย aileron ช้าไป
เสียงคน first บอกว่าไม่ต้อง trim เลย แสดงว่าเครื่องบินดีหรือคนประกอบดี
กรอบดี
ทั้งสองอย่างดิ
<laughs>
elevator เยอะเกิน แต่ torque มันมหาศาลเลยเร่งปั๊บไปพรวดเลยอ่ะ
เครื่องเหลือ
เครื่องมันเกินหลำเลยจ้ะ
ตานสูงๆแล้วทดลองแฟบไหมครับ
เนี่ยผมว่าจะลองอยู่
อ๋อมีแฟลปใช่ไหมเมื่อกี้ไม่ได้มอง
เนี่ยแบบ step หนึ่ง step สอง
เหินไหมครับ
นิดหน่อย ปิดแล้ว
ผมว่าเหินแค่นี้ไม่เป็นไรครับ
แค่นี้สบายอ่ะนิดหน่อยนิดหน่อย
เพราะว่าเวลาเราลงเครื่องเราต้องน้อยกว่านี้
ลงไม่ค่อยลงเลย แสดงว่าอัตราทอดร่อนดีได้จุนนะพี่
ปล่อยลง
ปล่อย
นี่แฟบเปิดแฟบ step แรก
อากาศมีทาง เครื่องเหลือ เครื่องเหลือ เครื่องเหลือเหลือต้องบอกอาจารย์เหลือไอ้30
แล้วผมบินกันวีระตุ๊ด
ดีนะที่ไม่เอา 26 ใส่
บินขอยไข่ โอ้ผมบินวีระตุ๊ดที่ผมบินขอยไข่น่าดูเลย
บิน26ใส่เอา26ใส่นี่โอ้โห
เอา26ใส่ใบก็แทบฟาดพื้นแล้ว
เออ โอ้ยหลบทันหลบทัน
นี่แฟบเปิดแฟบลงไหมเนี่ย นี่ขนาดแฟบลงนะ
ฟูนไหม ฟูนแพ้ไหมครับ
ไม่ฟูนครึ่งหนึ่งครับ